ผู้ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้น ผู้เข้าไปหาย่อมไม่หลุดพ้น คำนี้ก็กินความลึกเหมือนกัน เป็นการอธิบาย จิตที่มีการขยับเข้าไปนะ ขยับออกไปหาอารมณ์นะ ถ้าจิตยังมีการขยับไปหาอารมณ์แสดงว่าไม่หลุดพ้น นะแต่ถ้าจิตไม่เข้าไปหา ก็คือไม่ไปหาอารมณ์นั่นคือจะหลุดพ้น นะ ผู้ในที่นี้ก็คือตัวจิตนะ การเข้าไปหาก็คือลักษณะของการมาการไปเข้าไปหาอะไรคือเข้าไปหาอารมณ์นะ หลุดพ้นคือหลุดพ้นจากอะไรหลุดพ้นจากอารมณ์ที่ตัวเองเข้าไปหานั่นเอง นะ เพราะอารมณ์ที่ตัวเองเข้าไปหาก็คือตัวรูปนาม